สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนะแม่ทิพย์เงยหน้าหน่อยนะ นะคะ มัน วันนี้เลิกงานเร็ววันศุกร์แต่ต้องทำงานวันเสาร์นะคะก็ กลับมาก็ เนี่ย ตำแตง ที่กินค้างไว้นะ ที่กินไม่ได้ให้คุณดูอ่ะ วันนี้มานั่งกินตำแตงก่อนแต่ถ้าตำแตงนะแม่ทิพย์จะบอกเลยนะสูตรนี้นะ ถ้าใส่หอมแดงนะคุณ ค้างไว้มันก็รสชาติไม่เสียนะค้างคืนไว้รสชาติไม่เสียนะรสชาติมันเข้มข้นนะ รสชาติเข้มข้นเพราะว่า หอมแดงมันไปทำให้มีรสชาตินะคะมันไม่มันไม่จืดอ่ะ มันไม่จืดอ่ะ นี่ อยากอีกนั่นแหละปู ต้มเส้นว่าจะไม่กินเส้น ว่าจะไม่กินแป้งนะ แต่อยากอยากกินใส่เส้นคันเออคันไอเส้นนั่นน่ะเส้นบะหมี่ขาวอ่ะ ปูกับปลาแซลมอน นะ เมื่อวานนี้ทำแบบสามคลิปสี่คลิปไม่ได้นะ ไม่ได้ คลิปมันมันไม่มีเสียง วันนี้เลยใช้แบบนี้นะ ดูว่ามันจะมีเสียงไหมนะ เดี๋ยวนะ แม่ทิพย์ใส่หูสองข้างเลยนะ เพราะว่า กันนะคะกัน แต่คิดว่ามันคงไม่มีปัญหาหรอก คิดว่าคงไม่มีปัญหาแล้วนะคะ เพราะเมื่อวานเมื่อวานคลิปที่สามใช้ small talk นะ พูดได้นะคะได้ เนี่ยกัด ปูกินนะคะ ของโปรดเลยล่ะปูเนี่ย ของโปรดแม่ทิพย์แต่ว่า มันไม่ที่บอกนะ กินมากไม่ได้ แต่เที่ยวนี้จัดไปไปถุงหนึ่งอ่ะ ตกนะคะตก มากินข้าวเที่ยงที่บ้าน <laughs> มากินข้าวเที่ยงที่บ้าน พอเสร็จงานแล้วเจ้าของไร่ แล้วพอดี วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้ต้องทำงานเขาก็เลยให้กลับก่อน เนี่ยก้ามปูมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อวานเลยอ่ะ ต้มเส้นนะ รอต้มเส้นอยู่ค่ะ เพราะว่า อยู่เมืองนอกเนาะอยู่ต่างแดนเห็นไหมคุณ ชีวิตประจำวัน นะ ทำงาน กลับมากิน อาบน้ำนอน ตื่นไปทำงานนะ แล้วเนี่ยอยู่ต่างแดน อย่างเรากินอะไรเนี่ย นะคะไม่หมดก็ต้องกินซ้ำนะ ไม่ได้กินเหมือนเมืองไทยนะที่แบบ มื้อนี้เสร็จแล้วทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันน้อยมากนะ ถ้าเป็นเมืองไทยตำแตงเนี่ยคงจะไม่แต่ถ้าถ้าสูตรแบบว่าไม่ได้ใส่หอมแดงนะมันจะจืดนะแตงมันน้ำแตงมันออกแล้วมันก็จะจืดเลย แต่ใส่หอมแดงลงไปเนี่ย มันจะทำให้ ไม่จืด ไม่ไม่เซ็งอ่ะ คือน้ำส้มตำไม่เซ็งอะค่ะ นี่แกะก้ามปูกินของโปรด มากินด้วยกันมะ เดี๋ยวกว่ากว่าเส้นจะมากว่าเส้นจะเสร็จ รสชาติยังเหมือนเดิมเลยอะคุณ ไม่ลองไม่เชื่อลองนะลองตำแตงใส่หอมแดงนะคะ ลงไปเยอะๆนะ แล้วคุณค้างคืนไว้แล้วพรุ่งนี้มากินนะมันก็จะเหมือนเดิม รสชาติมันก็จะเหมือนเดิม มันไม่เซ็งมันไม่จืดเลยค่ะ เนี่ยมันไม่ทิพย์ทำเนี่ย ชีวิตเมืองนอกนะคะได้เส้นนะคะได้เส้นมาแล้ว เอามาเคล้ากับส้มตำนี่แหละ ทีนี้จะ ทีนี้จะไม่ใช้ช้อนแล้วนะ <laughs> ทีนี้จะไม่ใช้ช้อนแล้วนะ มีเส้นแล้ว ว่าจะไม่กินเส้นแต่ว่าเส้นบะหมี่มันคงไม่มีนั่นแป้งเยอะหรอก มันมันคงจะไม่มีแป้งเยอะนะ กินไปก็พิจารณาไปนะ แต่วันนี้มื้อเดียวนะ มื้อนี้นะคะ มื้อเที่ยง แล้วก็ไม่กินแล้วนะ ตอนเย็นก็จะกินผลไม้แทน เพราะวันนี้เลิกงานเร็ว ถึงจะใช้ ถึงจะไม่ได้ใช้ขนมจีนนะ โดนลูกโดด โดนลูกโดดค่ะ พอแม่ทิพย์ตำเมื่อวานตำไม่ละเอียดเนาะ ตำพริกแตกๆอ่ะ พอบุบๆอ่ะ ไม่ที่อยู่ อยู่ให้ เอ่อ ทำคลิปนี้ให้คนดู ดู เอ่อ แฟนคลับดูนะคะ ว่าคนอยู่ต่างแดนนะ ของอะไรที่ซื้อมาทำกินนะคะ ต้อง ต้องไม่ทิ้งอ่ะ คนอยู่ต่างแดน ประหยัดยิ่งกว่าคนอยู่เมืองไทยนะคะ ประหยัดนะ เพราะว่ามันหาซื้อกินยาก เวลาอยากนะ แม่ทิพย์ไม่ได้ว่าคนอื่นนะคะ ว่าอยู่เมืองไทยแล้วไม่ประหยัดนะ หมายถึงตัวเองอะ ตัวเองอะ อยู่เมืองไทยนะ คือกินแล้วก็หมด แล้วก็แล้วเลยนะคะ แล้วก็หาซื้อกินใหม่ นะ อยู่เมืองไทย แต่อยู่สวีเดน พอมาอยู่เมืองนอก เนี่ย มันทำให้แม่ทิพย์ รู้จักคำว่าประหยัดขึ้นเยอะนะ ประหยัดนะคะ ประหยัดหมายถึงว่ามันไม่ได้กินทิ้งกินขว้าง เพราะว่า อย่างของพวกนี้เราทำให้เป็นมื้อมื้อ มื้อหนึ่งกินคนเดียวไม่หมดก็ต้องกินให้หมดอะ อะไรประเภทนี้นะคะ ไม่กล้ากัดกลัวฟันแตก อื้อหือ ได้ยินเสียงไหมคุณ กัดก้ามปู แต่เมื่อวานกินแบบแซ่บกว่านี้นะ แบบหิวอะ มาแบบหิวจัดนะคะ แต่วันนี้ก็หิวนั่นแหละ เพราะว่ามันเที่ยงแล้วไม่ได้เอาขนมปังไป แต่ไอ้ตำแตงกับปลาทูไอ้ปลาแซลมอนทอดเนี่ยมันเข้ากันดีนะ เนี่ยมันจะเป็นลูกโดดอย่างเงี้ย เพราะแม่ที่ เวลาตำแตงจะไม่ค่อยอยากให้เผ็ดอ่ะ เผ็ดมากเกินมันแสบท้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยทานข้าว ยาแอนตาซินก็ไม่มี แล้วก็ คือพูดง่ายๆถ้าปวดท้อง เหมือนคนอยู่ที่นี่ปวดท้องนะก็จะดื่มนมใช่ไหมนมอ่ะนมสดนะคะ แต่แม่ทิพย์ ดื่มไม่ได้นมสดอ่ะ จะดื่มได้ก็เฉพาะใส่กาแฟอย่างเดียว ใส่กาแฟอย่างเดียวดื่มได้ค่ะ มื้อนี้เสร็จก็ตอนเย็นก็เป็นผลไม้ ถ้ารู้สึกหิวตอนเย็นนะ เพราะถ้าทำ ถ้าทำอาหารอีกพรุ่งตอนเย็น พรุ่งนี้ก็ต้องกลับมากินของเก่าอีกนะคะ ว่าจะเดินไปหาผักมากินตอนแรกนะลงรถได้ แต่ฝนมันตกมากเลยค่ะ เสื้อเปียกหมดอ่ะ หมวกอะไรก็เปียกหมด ก็เลยต้องเดินกลับบ้าน ปลาไซปลาแซลมอนที่กินได้ไม่เบื่อ เพราะว่า แซลมอนนี่เนื้อไม่แดงนะทอดแล้วก็เนื้อไม่แดงนะเพราะมันเป็นแซลมอนธรรมชาตินะคะ ตกมาจากลำธารนะแม่น้ำใหญ่ เพื่อนเขาตกมาขาย ขายทั้งตัวนะ ไม่ใช่จะได้หัวได้หางได้ก้างได้หมดทั้งทั้งซอสและไข่ได้อะไรหมดเลยนะ กิโลละห้าสิบชาวที่นี่ ก็ตก ถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็ตกกิโลละสองร้อยบาท กิโลละสองร้อยบาทนะ แต่ตอนนี้เงินลง อืม ร้อยโครนมันก็แค่สามร้อยห้าสิบใช่ไหม ตอนนี้เหลือก็กิโลละห้าสิบก็เหลือก็แค่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท กิโลละแซลมอนนะคะ เนี่ยอยู่ที่นี่ จะกินปลาแซลมอนได้ วิน่าจะอิ่ม นะ เพราะมันไม่แพง แต่ถ้าอยู่เมืองไทยมันแพงนะคะ แม่ทิพย์ไปกินแบบสเต็กแซลมอนอะที่นิดเดียวหลายร้อยบาทอยู่ แม่ทิพย์ถือว่าโชคดีของแม่ทิพย์นะ ที่เป็นคนกินปลาแล้วเผอิญปลาแซลมอนนี่กินได้ไม่เบื่อ เดี๋ยววันหลังจะตำแตงให้ดูนะ ถ้าคลิปไม่เสียนะจะพยายามโทรศัพท์เครื่องนี้ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ จนกว่าเจ้าบ้านจะมา จะได้ จะได้มีอะไรมาทำนั่งคุยกับแฟนคลับนะคะ น้องทิพย์กินเยอะนะปลาแซลมอนคือชิ้นใหญ่นะคุณ ตัวสิบสองกิโลอ่ะคิดดูตัวกลมๆอ่ะ เนี่ย กินข้าวเที่ยงถ้ากินกับเพื่อนด้วยยิ่งกินเยอะกว่านี้อีก นี่ขนาดกินคนเดียวนะ ก็กินเยอะ หมด อืม อยู่รอดไปอีกหนึ่งวันนะคะ ใช้ชีวิตต่างแดน รอดไปอีกหนึ่งวัน มีอะไรก็กินไอ้นั่นต่างแดนนะคะทำอะไรก็ต้องแช่ฟิต เหลือก็แช่ฟิต มันแกงหม้อหนึ่ง จะใส่กระปุกสีขาวเป็น ไว้แล้วก็แช่ฟิตไว้เหลือนะคะ คนต่างแดน ไม่มี ไม่มีร้านข้าวแกงไม่มีร้านอาหารตามสั่ง มีก็แพงค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะใช้เงินวันละ วันละร้อยสองร้อยที่นี่นะ เหมือนเมืองไทยนะ เดือนหนึ่ง ก็ตกหกเจ็ดพันอย่างเงี้ย เราไม่พอใช้นะ ถ้ากินข้าวนอกบ้าน เราไม่พอที่จะ ค่านู่นค่านี่นะคะ แม่ทิพย์ถึงบอกว่า อยู่ต่างแดนไม่ได้สบายเหมือนอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยนี่แม่ทิพย์ว่าสบายนะ หนึ่งอากาศ จะฝนตกหรือร้อนนะคะ อากาศก็ดีนะ ไม่เหมือนเมือง ไม่เหมือนสวีเดนนะคะ นะ สวีเดน เมื่อวานหิมะตกเยอะมากนะคะ ตอนเช้าตกแบบขาวไปหมดเลย พอตอนบ่าย หมอกลงแบบมืดตึ๊ดตือนะคะ พอตกเย็นกลางคืน ฝนตกนะคะ แล้วก็ยังตกจนถึงทุกณตอนนี้นะ ตกถึงณตอนนี้ แล้วคุณคิดดู โดนเดินเป็นหิมะเหมือนน้ำแข็งใสๆอ่ะ เออ ต้องเดินอย่างนั้นอ่ะ แม่ทิพย์ถึงบอกว่า ถ้าแม่ทิพย์ ไม่กลัวที่จะไปเป็นภาระให้ลูกนะ เอ่อ ให้ลูกนะคะ แม่ทิพย์จะกลับไปอยู่ไทย แต่ ทำไมถึงไม่กลับก็เหมือนที่บอก ไม่อยากไปเป็นภาระให้ลูกเนาะ เพราะถ้าเกิดเรากลับไปอยู่เมืองไทย ลูกต้องส่งเสียเราอะ เออ ลูกต้องมานั่งส่งเสียเรา แล้วเราอายุเพิ่งจะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เรายังพึ่งตัวเองได้นะ ก็แล้วถ้าเราไม่มีทุนที่จะไปอยู่นะคะ ก็อยู่ที่นี่นี่แหละ อย่างน้อยก็ทำงาน ให้ถึงพังคูณนะคะ เออ หมายถึงเกษียณนะ พังคูณก็คือเกษียณนะ ถ้าเราเกษียณถึงจะไม่ ไม่เอา ไม่ต้องเอา หกสิบห้า เต็ม หรือ หกสิบเจ็ด เต็มเหมือนคนอื่นเขาอะนะ เราก็ยังได้มีเงินเดือนนะ อย่างน้อย สองสาม หมื่นเงินไทยนะคะ ต่อเดือน แล้วถ้าเราไปค้าขายอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนั้นอายุเท่านั้นนะนะ ก็เราก็อยู่ได้ เราไม่ต้องไปเป็นภาระให้ใคร แล้วเราก็ไม่เป็นภาระให้ลูกนะคะ แม่ทิพย์ก็เลยคิดว่า อยู่นี่แหละ ทนไปนะ นะ ทน ทนอยู่ไปนะคะ คนเรา แต่ละคนนะคะ ก็ความอดทนที่จะต้องอยู่ต่างแดนเนี่ย แตกต่างกันไปนะ บางคนต้องทนอยู่เพื่อลูกยังเล็กนะ ต้องให้อยู่ให้ลูกโต อยู่ให้จนให้ลูกเป็นผู้ใหญ่ ถึงจะคิดจะกลับไปอยู่ได้เมืองไทยนะคะ ถ้ามันมีลูกที่นี่ ตอนอายุ ตอนลูกอายุอายุยังน้อย มันก็ต้องอยู่นะคะ อย่างแม่ทิพย์อยู่มาตั้งแต่ลูกเล็กๆ ตอนนี้ลูกโตหมดแล้ว ช่วยตัวเองได้หมดแล้วนะคะ แต่ว่า แม่ทิพย์ไม่มี ทุนเก็บสะสมไว้เยอะนะคะเหมือนพ่อบ้านเนาะ เพราะเราใช้เงินคนละกระเป๋านะคะเพราะเราใช้เงินคนละกระเป๋าพ่อบ้านกับแม่ทิพย์ไม่ได้ใช้กระเป๋าเดียวกัน ก็เลย แต่ว่าภาระนั้นทุกอย่างของเขาเขาก็จัดการไปนะคะบ้านก็บ้านเขาก็จัดการไป แม่ทิพย์ก็แค่ใช้หนี้ใช้สินของตัวเองนะแล้วก็ ใช้แหลกนิ่งของตัวเองคือใช้ค่าใช้จ่ายของตัวเองนะคะแล้วซื้อกับข้าวอาหารการกินอย่างอาหารไทยนะแม่ทิพย์ก็จะซื้อกินเอง ทีนี้เดือนไหนเหลือเยอะเหลือเหลือเยอะนะคะก็ เจียดหรือว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะจัดการเงินนะคะถ้าเหลือเดือนนี้เหลือเหลือจากที่เราจะใช้เหลือจากที่เราจะใช้ไปให้ถึงสิ้นเดือนอีกเดือนหนึ่งอะนะ เนี่ยแม่ทิพย์ถึงดีใจได้เงินประจำ นะเพราะว่าทุกเดือนมันจะได้เท่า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 กันหมดเงินแล้วค่าใช้จ่ายเราเราก็จะเอามาแบ่งสรรปันส่วนได้นะคะ แล้วก็เหลือเราจะได้ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะ ถึงเขาจะช่วยตัวเองได้ทุกวันนี้นะ แต่แม่ทิพย์ก็ คิดไว้ว่าถ้าทำงานประจำแล้วก็จะจัดส่วนจัดสรรปันส่วนเงินนะแล้วก็ ส่งให้คุณพ่อคุณแม่กินค่าขนมเนาะ เราจะได้มีบุญจะได้บุญจะได้คุ้มครองนะคะ คนคนไม่รู้ใครคิดยังไงนะแต่แม่ทิพย์คิดอย่างนี้นะคะแม่ทิพย์คิดอย่างนี้ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะปอกไอ้นี่ให้ดูนะคะไอ้เนี่ย ลูกไอ้เนี่ย ล้างแล้ว เนี่ยแล้วให้ดูเนื้อในนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ทิพย์กินทั้งเปลือกนะ เนี่ยมันยังกรอบนะคะ มันยังกรอบ เนื้อในมันจะเป็นอย่างเงี้ย สีขาวเนื้อมันนะ มันจะเหมือน พุทรานะแต่พอกิน รสชาติมันเหมือนสาลี่อ่ะ สาลี่บ้านเราอ่ะ กินล้างคาวปากนะคะ ลูกนี้คงไม่หมดหรอกมันใหญ่จริงๆลูกเต็มฝ่ามือแม่ทิพย์เลยอ่ะ <laughs> ดูนี่ กินเหมือนสาลี่นะคะ หวังว่าเวลาตัดต่อคงจะไม่มีปัญหาอีกนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องลบคลิปทิ้งนะคะ นะ คิดถึงแฟนคลับนะคะ ตอนนี้เราไม่มีอะไรพิเศษพิเศษมากมายนะคะมีแค่นั่งกินกันคุยกันนะคะ เอ่อ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราก็จะได้สนุกนะคะ จะมีอะไรที่น่าดูมากกว่านี้ขึ้นเยอะนะพอเวลาเข้าหน้าร้อนนะ แม่ทิพย์ก็จะได้มีอะไรทำเยอะๆนะแล้วก็ คนจะได้เห็นในมุมมองนะ ของแม่ทิพย์แต่ละวันแต่ละช่วงฤดูนะคะแต่ละฤดูของมัน ว่าการใช้ชีวิตต่างแดนนะคะแต่ละฤดูใช้กันแบบไหน ฤดูนี้เราทำงานนะคะทำแค่ไหนทำแค่ แปดชั่วโมงกลับบ้านนะ อะไรประเภทนี้แต่พอฤดูร้อนนะคะมันทำมากกว่าแปดชั่วโมงนะคะ เลิกงานปั๊บก็ ตรงเข้าป่านะคะเหมือนแม่ทิพย์นะ เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บทุกอย่างที่เป็นที่เป็นเงินอ่ะอืม เมื่อวาน พูดมาก เมื่อวานพูดมากเลยนะคะ เพราะว่าทำคลิปล้มทำคลิปเสียไปสองคลิปนะแล้วมันพูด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 ออกไปนะคะ มันโล่งคุณใช่ไหม กลับบ้านนอนเออไม่ใช่กลับบ้านนอนนอนเมื่อคืนหลับสนิทเลยค่ะอืมหลับสนิทเลยค่ะ มันช่วยได้เยอะในการคุยนะ ได้คุยแต่ละวันนะคะ มันเหมือนกับเราได้ ผ่อนคลายไปด้วยเนาะ อืมอันก็บายบายนะจ๊ะ สวัสดีนะคะและเจอกันอีกอีกนะคะคลิปหน้านะคลิปหน้าแม่ทิพย์จะทำอะไรกิน คงไม่กินของเหลือแล้วของเหลือกินหมดแล้วนะคะวันนี้ เอ่อคลิปหน้าพรุ่งนี้ก็ต้องนึกดูนะว่าอยากกินอะไรนะคะ แต่ว่า จะลดข้าว ลดมันฝรั่งพวกนี้จะไม่ทำกินก่อนนะคะจะไม่ทำกินก่อนจนพ่อบ้านจะกลับมานะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะ